สนับสนุนโดยตูมตามขนมอบกรอบรสข้าวโพดโคตรอร่อยพร้อมปลดปล่อยให้ลิ้มลองแล้ววันนี้ทุกร้านค้าดังทั่วประเทศ จบลงไปเรียบร้อยสำหรับฟุตบอลโลก 2023 รุ่นอายุไม่เกิน 20 ปี ซึ่งก็เป็นอุรุกวัยนะครับคว้าแชมป์ไปครองจากการเอาชนะอิตาลีมา1-0 แต่ทว่าเด็กที่ถูกพูดถึงมากที่สุดและแสงสปอตไลท์กำลังจับจ้องคงหนีไม่พ้นไอ้หนุ่มที่ชื่อว่าเซซาเร่ คาซาเดฮีโร่ทีมชาติอิตาลีที่มีส่วนสำคัญในการพาอาซูรี่ชุดเล็กผ่านเข้าไปถึงรอบชิงชนะเลิศเพราะว่าเขายิงระเบิดระเบ้อในทัวร์นาเมนต์นี้ทั้งที่ยังเล่นอยู่ตำแหน่งกองกลางนับว่าเป็นเพชรที่รอวันเจียระไนสำหรับวงการลูกหนังแดนมักกะโรนีอย่างแท้จริงซึ่งเราก็สื่อสาวราวเรียกนะครับมาว่าเจ้าหนูรายนี้แท้จริงแล้วเป็นสมบัติที่อยู่ในมือของเชลซีแต่ปล่อยไปให้กับเรดดิ้งยืมตัวใช้งานซึ่งหลังจบทัวร์นาเมนต์นี้นะครับชื่อเสียงของผู้ชายคนนี้เริ่มดังมากกว่าเดิมดังนั้นขอบสนามหามาแนะจะพาไปทำความรู้จักกับเขาให้มากขึ้นเผื่อว่าอนาคตจะกลายขึ้นมาเป็นซุปตาร์แห่งวงการลูกหนังนะครับเซซาเร่ คาซาเดเกิดมาลืมตาดูโลกเมื่อวันที่ 10 มกราคมปี 2003 เขาเป็นเด็กที่เติบโตขึ้นมาในราเวนนาทางตะวันออกเฉียงเหนือของอิตาลี เจ้าหนูคนนี้ไปฝึกซ้อมตั้งค่ายเล่นฟุตบอลอยู่ไม่ไกลจากบ้านมากอย่างคาเวียก็จะได้อัปเกรดตัวเองไปอยู่กับเซเซนาที่มีชื่อเสียงมากขึ้นแต่ด้วยสภาวะการเงินทีมล้มละลายทำให้อะคาเดมี่ต้องปิดตัวลงแต่ทว่าชีวิตของคาซาเดผกผันนะครับย้ายมาอยู่กับทีมเยาวชนของอินเตอร์มิลานในวัยเพียง 15 ขวบซึ่งสถานที่แห่งนี้ครับทำให้เขากลายเป็นเพชรน้ำงามที่ถูกคาดหมายว่าจะขึ้นมาเป็นดาวดวงใหม่ให้กับทีมชาติอิตาลีคาซาเดได้โชว์ศักยภาพที่เก่งเกินอายุเขามีส่วนสำคัญในการพางูใหญ่รุ่น U17 คว้าแชมป์ลีกมาปี 2019 และก็ได้ขึ้นไปเล่นข้ามรุ่นลงเล่นให้กับทีม U19 ในวัยเพียงแค่ 17 ปี จากประสบการณ์ที่เขานะครับสั่งสมบนผืนฟอร์ย่าทำให้พี่แกระเบิดฟอร์มพาอินเตอร์รุ่น U19 งานคว้าแชมป์กัมปิโอนาโตพรีมาเวล่ามา1สมัย โชว์ฟอร์มเตะตาขนาดนี้ทำให้มันมีสัญญาณที่ว่าซิมิโอเน่อินซากิกุนซืออินเตอร์ชุดใหญ่อาจจะเรียกเจ้าหนูรายนี้ไปซ้อมพร้อมให้โอกาสลงเล่นบนเวทีลีกสูงสุดต่อไปก็เป็นได้แม้ว่าคาซาเดจะผลงานเปรี้ยงปร้างกับทีมเยาวชนนะครับแต่น้องคนนี้ก็ยังไม่เคยสัมผัสกับทีมชุดใหญ่หรือเวทีลีกสูงสุดกับอินเตอร์ดังนั้นดีกรีและประสบการณ์ก็อาจจะไม่ได้เตะตายักษ์ใหญ่มากมายขนาดนั้นแต่ทว่ากลายเป็นเชลซีอยู่ดีๆก็ทุ่มเม็ดเงินมหาศาลซื้อตัวคาซาเดไปอยู่ในทีมด้วยค่าตัวสูงถึง15 ล้านยูโรบวกกับออปชั่นเพิ่มเติมอีก5 ล้านนับเป็นค่าตัวที่โคตรเวอร์วังอลังการกับเด็กที่ยังไม่ได้พิสูจน์ตัวเองอะไรเหมือนเป็นการซื้ออนาคตซะมากกว่าคาซาเดได้มาอยู่กับเชลซีรุ่น U21 ซึ่งเกมเปิดตัวของเขานะครับไม่น่าจดจำเท่าไหร่หลังลงเล่นในศึก EFL Trophy เจอกับซัตตันยูไนเต็ดและก็ทีมแพ้ไป0-1 ซึ่งวันนั้นเขาโดนใบแดงด้วยแต่ก็มาแก้ตัวได้สำเร็จด้วยการยิงประตูให้กับทีมเอาชนะเอเวอร์ตันไป4-0 ในศึกพรีเมียร์ลีก 2 ซึ่งเราก็เชื่อว่าก่อนหน้าทัวร์นาเมนต์ฟุตบอลโลก 2023 รุ่น U20 จะเริ่มต้นขึ้นนะครับน้อยคนนักในบ้านเราที่จะมารู้จักเจ้าหนูเซซาเร่คาซาเดแต่ถ้าเป็นวงการลูกหนังอิตาลีเขาถูกจับตามามากพอสมควรครับโรเบโตมันชินีก็เคยเรียกตัวคาซาเดมาฝึกซ้อมกับอิตาลีชุดใหญ่มาแล้วดังนั้นต่อให้เรดดิ้งต้องตกชั้นแต่ทว่าคาซาเดนับว่าเป็นแกนหลักของอิตาลีรุ่น U20 เลยทีเดียวล่ะครับตำแหน่งของเขาคือกองกลางถนัดตีนขวาชอบเล่นเป็นมิดฟิลด์หมายเลข 8 ซึ่งโดดเด่นทั้งเรื่องของเทคนิคพละกำลังและลูกเล่นกลางอากาศรวมไปถึงการจบสกอร์ก็ยอดเยี่ยมเปี่ยมคุณภาพนับเป็นนักเตะสมัยใหม่อย่างแท้จริงเพราะว่าสามารถปรับตัวเล่นได้กับทุกระบบไม่ว่าจะเป็นกองกลาง 3 คนแบบ 4-3-3 หรือจะแบบกองกลาง 4 คนอย่าง 4-4-2 ก็ได้ทั้งนั้นด้วยความยืดหยุ่นขนาดนี้คาซาเดจึงได้สร้างปรากฏการณ์โชว์ผลงานกระหึ่มโลกในการซัดให้อิตาลีไปมากมายถึง 7 ประตูกับ 2 แอสซิสต์จากการลงเล่นทั้งหมด 7 นัด เรียกได้ว่าลงทุกนัดยิงแม่งทุกนัดเราก็ต้องไม่ลืมนะครับว่าเขาเล่นตำแหน่งมิดฟิลด์แต่ทว่ายิงเยอะกว่ากองหน้าซะอีกต่อให้สุดท้ายแล้วนะครับอิตาลีจะจบเป็นแค่รองแชมป์แต่ทว่าผลงานของคาซาเดถูกจารึกเอาไว้ด้วยการคว้ารางวัลนักเตะยอดเยี่ยมประจำทัวร์นาเมนต์พ่วงด้วยรางวัลดาวซัลโวมาครองผลงานแบบนี้ฟอร์มเตะตาขนาดนี้ก็มีลุ้นได้เช่นกันว่าเขาอาจถูกดันขึ้นสู่ชุดใหญ่เชลซีแบบเต็มตัวก็เป็นได้หรือไม่ก็อาจจะมียักษ์ใหญ่จากกัลโช่เซเรียอาดึงยืมกลับไปเล่นทั้ง2ซีซั่นเพราะว่าผลงานมันโดดเด่นเกินห้ามใจทั้งสไตล์การเล่นและผลงานที่เขาได้โชว์ให้เห็นเป็นขวัญตาแล้วว่าเขาสุดยอดจริงๆทำให้คาซาเดถูกเปรียบเทียบว่ามีสไตล์การเล่นเหมือนกับมาซิโม อัมโบรซินีตำนานมิดฟิลด์ที่โคตรครบเครื่องของเอซีมิลานต่อให้คาซาเดจะมีไอดอลเป็นนิโคล่าบาเรล่าหรือมาเซโลโบรโซวิชก็ตามนี่เป็นประวัติคร่าวๆของคาซาเดเจ้าหนูอันตรายแห่งทีมชาติอิตาลีแม้ว่าจะได้เป็นแค่พระรองแต่ทว่าคาซาเดโชว์ฟอร์มเอาชนะใจแม่ยกแบบไม่ต้องสงสัยเราเชื่อแหละครับว่าอนาคตของเขาจะสดใสกว่านี้ไม่แน่เหมือนกันว่าการได้โม่แข่งบนเวทีสูงสุดอย่างพรีเมียร์ลีกอังกฤษอาจมาเร็วกว่าที่เขาคิดก็เป็นได้นะครับ